สวัสดีพี่น้อง เซียนลาวพัฒนาข้อลาวพัฒนาทุกคู่ทุกคนเนาะ เป็นจังไดเนาะลาวพัฒนาผ่านไปแล้ว ผ่านกับมือนี่ละเมื่อผ่านไปแล้วก็จัด จัดต่องวดเลยพี่น้องเพราะว่ามันว่างพอดีมันบ่ติด บ่ติดรายการอื่นไหมพี่น้องก็เลยจัดชุเทียกับปูก็สิจัดหลังจากไปมือหนึ่งเนาะ มือนี้ต่อเลยพี่น้องต่อเร็วด่วนเลย เพราะว่า บ่ติดรายการอื่นพี่น้อง รายการอื่นบ่มีแล้วเพราะว่ามื้ออื่นรัฐบาลก็สิออกแล้วแม่พี่น้องก็เลย บ่มีรายการอื่นก็เลยจัดได้เลยนะนะ ลาวพัฒนาก็ได้ มื้อนี้ลาวพัฒนาของปูกะ เขาวิ่งอยู่เนาะวิ่งรูดเก็ดรูดสองกับเขารูดสองอยู่ กับตัวจอกะมีเนาะพี่น้องเป็นตัวกลับ สองสี่เป็นสี่สอง ถือว่าผ่านเนาะพี่น้องเนาะ ผ่านได้ผ่านได้ถือว่าเป็น เป็นแตกก็ว่าได้เนาะพี่น้องเนาะแตกสี่สอง รูดกับผ่าน ไผเขาจอน้ำรูดน้ำ ได้สองอย่างเนาะพี่น้องเนาะได้ทั้งรูดได้ทั้งจอ เลขกับว่าหลายพี่น้องมีหกตัวหกคู่ เป็นตัวกลับเนาะ ก็ว่าบ่เป็นตัว บ่เป็นตัวเด่น เป็นตัวร่องพี่น้องสองสี่ กะก้อนสิ เขาไปเบิ่งกะ เบิ่งของวันที่สิบแปดเนาะวันจันทร์ที่สิบแปดบัดนี้กะ ทบทวนให้พี่น้องเบิ่งก่อนฟังก่อนเนาะพี่น้องเนาะของวันที่สิบห้ากันยายน สองพันห้าร้อย หกสิบหกกะ เลขเคียงเลขตั้งหลักกะมี ศูนย์ สอง สี่ หก เจ็ด เก้าพี่น้อง เลขที่ออกกะ เลขที่ออกกะ สามหนึ่งสี่สองเก้าเก้า เลขที่ที่ออกเนาะพี่น้องเนาะ สามสี่หนึ่ง สอง สามหนึ่งสี่สองเก้าเก้าพี่น้อง สามหนึ่งสี่สองเก้าเก้า ที่ออกมาอย่าบอกลูกอย่ามาอย่าบังเพิ่นอย่าบังเพิ่นไปนอนไปขึ้นไปนอนเทิงๆเพิ่นเด้อหมองนอนเพิ่นเด้อ อย่ามาเสีย เสียเพิ่นแต่เสียเลขบ่ มานี่ก็ ผู้เขาจับคู่มา รูดเจ็ดรูดสองเนาะวิ่งรูดเจ็ดรูดสองจับคู่กับสองศูนย์ สองสี่สองเก้า สี่หกเจ็ดสองเก้าศูนย์ เข้ารูด สี่สองพี่น้อง สองสี่กับเข้าตัวจอเป็นตัวกลับเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าผ่านนะพี่น้องเนาะนี่ผ่านได้ มื้อนี้ก็วันที่สิบห้าละพี่น้องแล้วแล้ว พอดีออก อ่านจบเรียบร้อยแล้วก็มาต่อเลยนะน่า มานั่งคำนวณ พอดีหวยออกแล้วก็มานั่งคำนวณ ก็ต่อให้พี่น้องเลยเนาะพี่น้องเนาะ เลย เพราะว่ามันมีรายการอื่น มีรายการนี่ ว่างพอดีก็เลยจัดต่อเลยพี่น้อง เอาบัดนี้วันที่สิบแปดได้อพี่น้องเด้อวันที่สิบแปดจันทร์ที่สิบแปด สิเป็นตัวใดก็มาเบิ่ง เขามาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อมาเชียร์มาแชร์กัน ของวันที่สิบแปด วันที่สิบแปด เอา เลขเคียงเลขตั้งหลักกันเนาะพี่น้องเนาะ มันต้องมีเลขเคียง ให้พี่น้องเบิ่งผู้เซียนทั้งหลายก็ได้ไปจับกันเนาะ เลขเคียงเลขตั้งหลัก เซียนทั้งหลายก็จะได้จับกัน บนล่าง บนล่าง ศูนย์ สอง สี่ ห้า ห้า สี่ห้า เจ็ด เจ็ด แปดเก้า แปดเก้า เสียงเพ่งก็มีมาเขามาดอกที่มันอยู่ไกลเนาะพี่น้องเนาะ อยู่อีกบ้านหนึ่งพุ่น เจ็ดแปดเก้าหนึ่งสามหกเจ็ดเจ็ดโตพี่น้องเจ็ดโตเลข เลขเคียงมีเลขวิ่งมีเจ็ดโตพี่น้อง เลขวิ่งวันนี้เลขวิ่ง วิ่ง วิ่ง นอนลงอย่าเขามาตักอย่าเขามาตักเออเขามาว่าสั่นเขามาเร็วเร็วเร็วเขามาเขามาอย่าเขาไปกวนกล่องเพิ่นเด้อ นอนลงนอนลงนอนลงนี่ละ นอนลงเออนั่งลง วิ่ง ศูนย์กับสี่ ลูด ลูด หลุดศูนย์หลุดสี่ หลุดศูนย์หลุดสี่โอ้คนดังขึ้นมาแห้งตะเก้าเท่านั้นมัน ศูนย์สี่ วิ่ง ศูนย์วิ่งสี่ เสียงเขาบนนอกกันเสียงเขาก็สีบ่ได้เอาเขาเอาอัดไปสักคนเนาะพี่น้องเนาะ อัดไม่ก็ได้ ศูนย์หลุดสี่แล้วก็ หลุดศูนย์หลุดสี่ จับคู่ ศูนย์สอง ศูนย์สอง ศูนย์ สี่ หกคู่เนาะพี่น้องเนาะ สองศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์แปดศูนย์เก้า ศูนย์เก้า ศูนย์คุ้มหมดพี่น้องเลย ศูนย์คุ้มศูนย์คุ้ม วันนี้ก็ สามตัว โอ้ยว่ามันศูนย์เก้ามันพี่น้องตัวนี้ตัวนี้ผิดตัวนี้ผิด ตัวนี้ออกไปศูนย์ตัวนี้ออกไป เก้าศูนย์ เก้าศูนย์นะพี่น้องเด้อตัวนี้กระบาดไว้ศูนย์ตัวนี้ เก้าศูนย์ เก้าศูนย์แล้วก็ สามตัว เกตเอาให้หลายๆตัวให้อิ่มไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ เลขสามตัวเกตเก้าศูนย์ เอาให้อิ่มเลยเกตเก้าศูนย์ สามเก้าศูนย์ เก้าศูนย์ สามเก้าศูนย์ สี่เก้าศูนย์ อย่าหมุนอย่าหมุน สี่เก้าศูนย์ สามศูนย์สี่ ศูนย์สี่ สามศูนย์สี่ เก้าศูนย์สี่เก้า ศูนย์สี่ เก้าศูนย์เจ็ด เอาให้อิ่มเลยพี่น้อง เลขสามตัว จัดให้เต็มจัดให้อิ่มเลยเด้อพี่น้องเด้อ สามตัวจัดให้อิ่มเลย จัดหนักๆเลยสามตัว หกหางพี่น้อง สามตัว คัดสรรตัวเก่งทั้งนั้นนี่นี่สองตัวเก่งทั้งนั้นนี่มาพี่น้อง อย่ากวนแมวเอ้ยจะเป็นจังไดดอกจะมาหมุนมาซิ่งสะดอกแมวนี่ก็ได้ สุเทียคือนอนอยู่ทั้งสูงสูงผุนเบิ้ง เขียนให้เพิ่นก่อนนี่ พิมพ์เบอร์โทรไว้ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ดเจ็ด ห้าแปด ผู้ขุน พี่น้องแคปหน้าจอเด้อผู้ใดเข้ามาแล้วก็ได้ เข้ามาแล้วแคปหน้าจอกัน มาแล้วมาแล้วต่องวดเลยต่อมือในมือนี่เลยพี่น้อง เพราะว่า มันออกไปแล้วก็ว่ามี รายการอื่นเข้ามาน่ะนะ รายการอื่นกับว่าท่านนั่น ห้าน้อยก็จัดอยู่แต่ว่าหางว่าท่านทรงอื่นนักที่ทรงห้าน้อย เอาเล่าพัฒนาก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนาวันที่สิบแปด กันยายนวันจันทร์ที่สิบแปดพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกพี่น้อง เลขจับเคียงบนรางพี่น้องเอ้ย มีศูนย์มีสองมีสี่ มีห้า มีเจ็ดมีแปดมีเก้า ลูด วิ่งลูดศูนย์ลูดสี่เด่นศูนย์พี่น้อง จับคู่ ศูนย์สี่ ให้ศูนย์สองศูนย์สี่ศูนย์ห้า ศูนย์สอง ศูนย์สี่เด่นพี่น้องศูนย์สี่เด่นกลมเลยศูนย์สี่ ศูนย์สอง เป็นตัวร่องพี่น้องศูนย์สองเป็นตัวร่องเด้อศูนย์สอง ศูนย์เจ็ดกะร่อง เป็นตัวเด่นร่อง ศูนย์แปดกะร่อง ให้สองกลมพี่น้อง ศูนย์สี่กับเก้าศูนย์ เด่นสองเด่น ศูนย์สี่กับเก้าศูนย์พี่น้อง ศูนย์สี่เก้าศูนย์เด่น ตัวสามตัวนี่ อันนี้ก็เป็นร่อง เป็นร่อง เป็นร่อง เด่นให้สองคู่นี่พี่น้อง สองกลมนี่ สองสามตัวนี่สองกลมนี่เด่น ม้วนนี่ก็ล่องหมดเลยพี่น้อง เอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเข้ามาแล้วก็ได้เอาแคปหน้าจอแคปหน้าจอ ของวันที่สิบแปด กันยายนที่สิฮอดนี่แหละพี่น้อง เลขเคียงเลขตั้งหลักก็เอารออีกรอบนึงเนาะ พอขยับเวลาเวลาจากหน่อย เลขเคียงเลขตั้งหลักก็ศูนย์สองสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าเจ็ดโตพี่น้องเลขวิ่งกะ ศูนย์กับสี่รูด เด่นศูนย์จับคู่ศูนย์สอง ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์แปดเก้าศูนย์หกคู่พี่น้อง ศูนย์คุ้มไว้เด้อพี่น้องเด้อ เด่นสุดๆคือศูนย์สี่ ล่องเด่นไปจังน้อยก็คือเก้าศูนย์ ตัวล่อง สี่หางนั่นก็ศูนย์สองศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์แปด เอาพี่น้องเอาพิจารณาเบิ่งเด้อผู้ใดเข้ามาแล้วก็ได้ กดไลค์กดแชร์ให้นำเนี่ย ก็ว่าได้ตัวกลับอยู่ดอกพี่น้องได้สี่สองมื้อนี่วันที่สิบห้า ได้สี่สองอยู่พี่น้อง วันที่สิบแปดนี่เอาทั้งสามตัวสองตัวเนาะพี่น้องบนรางจอเลยเนาะพี่น้องเนาะ ให้พี่น้องผู้เขามาเบิ่ง สุขูสุคนโชคดีเด้อสุขๆมันๆวันที่สิบแปดที่สิฮอดนี่วันจันทร์ที่สิบแปดนี่โชคๆมันๆ ให้ร่ำให้รวยกันสุขูสุคนเฮงๆปังๆอย่าเจ็บอย่าจนกันเด้อ คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองเด้อ เอฟ ซี เด้อ พบกันใหม่สุดต่อไปสวัสดี